โอ้ คือหัวโล้นอย่างนั้นวะ ฮะ
เออ
ใครขับนี่
นี่
ใช่ไหม
อ๋อ เขาถอดไอ้นั่นออกเลย เลสบังหน้า
ไปแล้ว ดั้มกรีนครับ
โอ้ ลากเลย ไอ้เหี้ย ตัดกระแต
อ๋อ ทางออกไหม มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม
ลอกนาบอก
ครับ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ วันนี้เราก็พามาอยู่กับทีมงานน้องน้ำเขียว หรือว่าทีมงานดั้มกรีนครับ ป๋าตุง อยู่กับเจ้าโกเปโก้ครับ HK 100 นี่แหละครับ มาอยู่แถวๆนี้นี่เอง โอ้ น่าจะวิ่งไกลครับ ปาดลอกนา ใครขับรถแมคโครวะ
จานเท่
ฮะ
จานเท่ สวัสดีครับ
โอ้หัวหน้า สบายเลยเนาะ
รถแล่นไกลกันรอดตา
โอ้ แล่นไปเทใส่
ฮะ
เทใส่
อู้ เทโอยอง
วาดไกลแท้วะ
เดี๋ยวเขาแล่นได้ เขาก็ตักได้เลยนะ
<laughs> วิ่งอยู่กี่คัน
ห้าคัน
ห้าคัน ไหนพี่วิมบอกว่าอยู่หน้างานไปไหนล่ะ
หน้างานก็พุ่นแล้ว
ไปนู่นละ
โอย่องไปแล้ว
บอ เพิ่งไป
ว่าไปแต่เช้า เพิ่งเขามาแต่เช้า
บอ แม่เราโทรหาเมื่อกี้บอกผมอยู่หน้างานนี่แหละ
หน้างานนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก
คือว่าไปเบิ่งรถแมคโครจมน้ำ
ยังไม่ได้ไป ไปยังไม่ได้เอาขึ้นหรอ
เอ้า ตะตุ่มไปด้วยนะ
บอ
พี่แซมก็ไป
โทรหาพี่มิม พี่มิมบอกไม่ได้ไป
แซมก็ไปเนี่ย
ตัวอีกแล้ว
ฮะ
ตะมิมตัวแล้ว
พี่แซมไปด้วยบอกญาติ
โอ้ ไกลโพด
แซมอยู่ไหน ภาษาทองสิไกลหยัง
ไปทางเส้นไหนเอา
เส้นแมงมุดไปนี่
ไปแมงมุดด้วยนะ ผมไปตอนนี้เขาก็ยังไม่เอาขึ้นหรอ
เขาจะต้องถึงไงแล้วก็มาจมน้ำ
เออ จมน้ำเลยดิ ไหนจะแต่งยังดีเนาะ ไม่เอาล่ะ เออ ถ้าเครื่องสตาร์ทได้ยังพอคือเว้ย ยังมีลุ้นอยู่นี่ โอ้โห จมมิดเลยเนาะ
ขั้นต่ำ 30,000
ใช่ไหม
ก็เครียดอยู่นะ
มันก็ต้องเอาเครนอย่างเดียวเลย
โคราช
นี่วิ่งไกลครับ อยู่กับอาจารย์เท่ รถใครอ่ะ นี่ครับก็วิ่งอยู่ประมาณกี่คันนะพี่ 3-4 คันอะไรประมาณนั้นครับ แม่มาหานานเลยนะ ไม่ค่อยมีเวลาครับอยู่กับโทหนึ่งอย่างเดียวเลยเราเย้ ผู้หน้าดินสวยนะครับ เป็นดินลอกนานะ ทางออกก็ค่อนข้างจะ โหดหน่อย ก็ถือว่าตักไวครับอาจารย์เท่นี่ สุดยอดเลย อยู่กับเจ้าโกเบโก้ครับ SK 100ถือว่าจวดจ้าดอรันตาเลยครับ จานเท่จวดอย่างเดียวเลยว่ะ ไป เป็นหน้าดินครับสวยอยู่ครับดิน มียุบมียุบ มียุบครับมียุบครับ นี่แหละจะยุบอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง ตามมาด้วย รถพี่เหนียวครับ หรือว่าน้องมิ่งน้ำซิ่ง คันนี้ก็เป็นเครื่อง175ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน โอ้จานติ่งวะ จัดบทโหดเหรอวะ บอกเลยงานนี้ทางออกแบบทรมานใจมากอะ รถกระบะเข้ามาเมื่อกี้แทบจะเข้ามาไม่ได้ครับ
ทางที่เรามาอีก
ฮะ
แต่ทางมา
บอกเขาลัดไง เดี๋ยวเราก็จะลัดออกนู่นเลย ทางนี้มันโหดโพด ถือว่าตักไวนะครับอาจารย์เท่นี่ แหมดินหน้าดินสวยๆนี่ชาวบ้านก็อยากได้ครับ
ก็บอกลูกไม่ยาก
วู้ใครขับอ่ะ โอ้สวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้หายหน้าหายตาเลยอะ
ครับ
ไปเทอยู่ไหนพี่
ว่าแต่ไปคนมัน
อ๋อหมดแต่คนวัน
ครับ
อ๋อ
ไหนบอกว่าจะเรียกผมไม่เห็นไปเรียกเลย
ไปเทอยู่ไหน
โอ้เสร็จแล้ว
ไปเทอยู่ไหนพี่
แล้วบอกว่ามีงานแล้วฮะ
เทอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่โอยอง
โอยอง อ๋อครับครับไป พี่เหนียวครับ ก่อนนี้มัวแต่ขนมันครับ
ไหนนี่
บ้ายังไม่ได้ทำ ไปเดี๋ยวเราไปที่เทไป ไปรุ่นเดี๋ยวไปที่เทไปไหม โอ้จะมียุบอยู่ประมาณช่วงนี้แหละครับ มียุบเนี่ย อู้สบายสบายต้องหยอดครับถ้าไม่หยอดนี่แหนบแหนบแหนบ
รอยลาก เรา
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ